สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปมัดผ้างานศพพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเราจะมัดได้เป็นยังไง สิงามหรือบ่งามพี่น้อง ไปเบิ่งไป ไปนำกันพี่น้อง ไป ไปหาเฒ่าแก่ก่อนพี่น้อง ฮอดเฮือนเฒ่าแก่แล้วพี่น้อง เหลือแต่เอาของขึ้น เพิ่นบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้ เพิ่นไปอีกบ้านหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามาพี่น้อง เนี่ย มานั่งถ่าเขาเจ้า แล้วอีกผู้หนึ่งก็มาพี่น้อง แล้วก็สิขนของขึ้นรถแล้วก็ไปต่อพี่น้อง ไปหม่องวัดที่เฮาสิมัดผ้าพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิงามหรือเป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้อง นี่ทีมงานเราลองจะไป นี่
งาน
กำลังจะไปพี่น้อง กำลังจะไป ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง พี่น้อง ฮอดสถานที่มัดผ้าแล้วเนี่ย เราถึงแล้ว ไปลองดูว่าเราจะเป็นยังไง ไปพี่น้อง ลุย กำลังจะสิมัดดอกไม้ มัดผ้าพี่น้องนี่ มาดูกัน มัดแล้วแล้ว บ่ได้ถ่ายตอนมัดพี่น้อง บ่มีผู้ใดถ่ายให้ก็เลยมาถ่ายตอนมัดแล้วแล้วพี่น้อง จะงามบ่งามบ่ฮู้พี่น้อง ก็มัดตามภาษาไปซั่นแหละ เนี่ย ผ้าดำบ่พอก็เลยมัดผ้าดำคือฝั่งข้างหน้า ฝั่งทางข้างก็บ่ได้มัดผ้าดำพี่น้อง มัดแต่ผ้าขาวอย่างเดียว เนี่ย นี่แหละพี่น้อง อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เจ๊น้อยเฮ็ด เฮ็ดไปซั่นติพี่น้อง มันจ้างมื้อละ 300 ก็เฮ็ดเฮ็ดไป มัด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  ก็มัดมัดไป นี่พี่น้อง มัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ บัดนี้มัดแล้วก็ถ่าเพิ่นเอาศพออกมาก็มาถ่าเสิร์ฟน้ำพี่น้อง ก็สิมาเสิร์ฟน้ำต่อพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อาชีพหนึ่งที่เจ๊น้อยเฮ็ดพี่น้อง งามบ่งามก็ติเตียนได้เด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้อง ลืมฉากไหมพี่น้อง ลืมฉากปิดข้างหน้าเมรุตอนนี้ ปิดลงมาจั่งซี้ ปิดลงมาจั่งซี้พี่น้อง ลืม คนมาบ่หมด <laughs> ก็เลยได้ส่ำนี้ เฮ้ย พี่น้อง นี่ล่ะ พี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้ว พี่น้อง พร้อมกับดอกไม้ เนี่ยพี่น้อง ตั้งขึ้น นี่แหละพี่น้อง โอกาสหน้าฟ้าใหม่ คลิปใหม่พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ แล้วงานถ่ากินข้าวพี่น้องบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าฟ้าใหม่สิว่าไปเฮ็ดหยังอีก เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง สวัสดีครับ